สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Command นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูกัน update กันในเรื่องของการแต่งตัวให้ monster นะครับ ผมเคยทำเรื่องการแต่งตัวให้ monster ไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นเวอร์ชั่นเก่าละ คือเมื่อใน update ของ Minecraft 1.9 ครับ เราสามารถถือของได้ 2 มือ ดังนั้น เราก็เลยต้องมีการ update โค้ดเพื่อให้เราสามารถถือแบบแต่งตัวให้เราถือของได้ 2 มือ ให้ monster ถือของได้ 2 มือได้นะครับ ทีนี้ตัวโค้ดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไง เราก็ไปดูกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเราใช้ Minecraft เวอร์ชันเก่ากว่า 1.9 ให้ใช้วิธีเดิมไปนะครับ ก็คลิกตัว i ครับ มุมบนขวา ส่วนถ้าเกิดใครจะเล่น 1.9 ขึ้นไปครับ เวลาคุณจะแต่งตัวให้ monster คุณต้องเปลี่ยนโค้ดเลยนะครับ คุณไม่สามารถใช้วิธีเดิมได้อีกแล้ว ทีนี้ก็เราจะมาเริ่มแต่งตัวให้ monster กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้จัก command summon ครับ command summon ผมว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับ summon แล้วก็ entity name ชื่อและ x y z คือตำแหน่ง data tag ก็เป็นข้อมูลของ entity อันนั้น ถ้าจะสมมุติเราจะแต่งตัวให้ skeleton แล้วกัน เราก็จะ summon skeleton แล้วก็ตำแหน่งครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือตำแหน่งบนหลอดไฟอันนั้นนะครับ ตึ๊ดสีตึ๊ดตึ๊ดถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ skeleton ธรรมดาธรรมดานะครับ skeleton ธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ skeleton นั้นแต่งเสื้อใส่เสื้อผ้าแต่งชุดนะครับ แต่งตัว เราก็ต้องมีการใส่ Data Tag อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เราสามารถเพื่อให้คอมมันรู้ให้ Minecraft มันรู้ว่าเราต้องการว่า skeleton ใส่ชุดอย่างนี้นะ แต่ทีนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างสำหรับ skeleton ที่ใส่หมวกเหล็กนะครับ เสื้อ chainmail กางเกงทองแล้วก็รองเท้าเพชรนะครับ มือขวาถือกระดาษถือมือซ้ายถือคุกกี้ โอ้โห แบบ แต่ว่า ถ้าเกิดเรามาดูโค้ดรุ่นเก่าครับ โค้ดรุ่นเก่าที่วิดีโอที่แล้วผมเคยสอนมา ผมได้สอนไว้ว่า summon skeleton อันนี้คือตำแหน่งครับ เปลี่ยนเป็นเลข4เสร็จแล้ว data tag ครับ ในวิดีโอที่แล้วผมสอน data tag ก็คือ equipment colon แล้วก็วงเล็บไอ้นี่เพื่อความชัดเจนครับ ผมพิมพ์อย่างนี้แล้วกัน summon skeleton ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตามด้วย equipment colon แล้วก็วงเล็บอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ1 2 3 4 5 อันแรกก็จะเป็นเรื่อง อันแรกเป็นรองเท้าใช่ไหมครับ อันที่สองเป็นกางเกง อันที่สามเป็น เสื้อ อันที่ 4 เป็นหมวก และอันที่ 5 ก็คือของที่ถืออยู่ในมือ อันนี้ก็คือของรุ่นเก่านะครับ ซึ่งใช้ไม่ได้แล้วใน Minecraft 1.9 เราก็จะมาลองดูกันครับว่า มันจะได้ผลไหม ผมใช้ equipment อันเนี้ย ให้เหมือน skeleton ไอ้เมื่อกี้เลย รองเท้าเพชร golden legging ก็คือกางเกงทอง แล้วก็ chainmail chestplate แล้วก็ iron helmet ส่วนในมือครับ ในเมื่อ Minecraft เวอร์ชันก่อนมันถือของในมือเดียว ดังนั้นผมก็เอาใส่มือเดียวแล้วกัน paper ปุ๊บ พอผมกดปุ๊บ ปรากฏว่า skeleton มันทำอะไรมันไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้โค้ดที่ถูกต้อง ถ้าเราเอา command นี้ไปใช้กับ Minecraft เวอร์ชันก่อน เวอร์ชันเก่ากว่า 1.9 ใช้ได้ แต่เวลาเรา update เป็น 1.9 ปุ๊บ เราต้องเปลี่ยน command ใหม่ครับ เราจะเปลี่ยนยังไง เราจะเปลี่ยนนี้ครับ เมื่อก่อนเราจะใช้คำว่า equipment อยู่ใน data tag ซึ่งมันจะมีผลกับทั้งชุดเกราะในร่างกายแล้วก็ของที่มือถืออยู่ แต่สำหรับปัจจุบันครับ เราแยก equipment ออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ armoritems ซึ่งเป็นชุดเกราะนะครับ เรียงจากล่างขึ้นบนก็คือรองเท้า กางเกง เสื้อ แล้วก็หมวก ก็เป็นมี 4 อย่าง อีกอันนึงก็คือ hand item ครับ hand item ก็คือของที่อยู่ในมือ มือขวาก่อน เอ้ยไม่ใช่ก็เราก็รู้ดีใช่ไหมว่า มือสามารถถือของได้ 2 อย่าง ดังนั้น มันก็จะมี 2 ช่องที่เอาไว้ใส่อันนึงเป็นมือ main hand อีกอันนึงเป็น off hand โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูตัวรายละเอียดของโค้ดกัน ถ้าเราลองจะมาดูละเอียดครับ เราจะมาดูตรงนี้ เราจะมาสร้างโค้ดใหม่กันเลย summon skeleton ปึ๊บ4ปึ๊บปึ๊บ เสร็จปุ๊บใส่ data tag ครับ ปกติผมเคย equipment colon ตึ๊ดๆใช่ไหมครับ แต่เราเปลี่ยนครับ เราไม่ใช้ equipment ละ เราใช้เป็น armoritems แทน ใช้นี้แทน แล้วก็ แทนที่เราจะใส่วงเล็บทั้งหมด 5 อัน เราแค่ใส่แค่ 4 อันก็พอ เพราะว่าในส่วนของ main hand มันก็จะถูกย้ายไป hand item โอเค ถ้าเราเขียนเท่านี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ใส่ id ไปเลย id diamond boots คือเราจะเรียงจากล่างขึ้นบน ก็คือรองเท้าคือช่องแรก ช่องที่ 2 ก็คือ golden legging ก็คือเป็นกางเกง ช่องที่ 3 คือ chain mail chestplate และอันที่ 4 ก็คือข้างบน ข้างบนคือหมวก หมวกก็เป็น id colon iron_helmet โอเค ทีนี้พอเราพิมพ์ปุ๊บ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วในส่วนของ armor ก็คือตอนนี้ skeleton ก็ใส่ชุดเกราะตามที่เราต้องการละ ง่ายๆครับ ก็เปลี่ยน equipment เป็น armoritems แล้วก็เปลี่ยนลดจำนวนวงเล็บลงจาก 5 ให้เหลือ 4 อันนี้ก็พอแค่นี้ อันนี้คือส่วนของ armor item ครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจในเรื่องของ armor เราอยากเอาของใส่ในมือของ skeleton แทน เราไม่จำเป็นต้องใส่เกราะ เราก็พิมพ์แค่ hand items แทนก็พอก็ได้ ระวังให้ดีนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็ตัว S ด้วย <laughs> ตัว S นี่แบบผิดบ่อยมาก armor items hand items พิมพ์เหมือนกันเลยครับ ก็คือ colon แล้วก็วงเล็บแบบนี้ เสร็จแล้วทำไงต่อ สำหรับ equipment เราจะใส่วงเล็บทั้งหมด 5 อันใช่ไหมครับ equipment เราจะใส่ 5 อัน armor item เราจะใส่แค่ 4 อัน ส่วน hand item เราใส่แค่ 2 อันก็พอ อันแรกคือ main hand อันขวา อันแรกคือ main hand อันหลังคือ off hand ถ้าไม่เข้าใจ main hand กับ off hand คืออะไร ก็ขึ้นก็ดูซิว่าไอ้ที่เรา scroll อยู่เนี่ย ที่เรา scroll อยู่มือซ้ายหรือมือขวา อันนี้แหละ main hand สมมุติถ้าเราถนัดขวา main hand ก็อยู่ทางขวา แต่ถ้าเรา setting ใหม่เอาเป็นอย่าง skin main hand left ถ้าเกิดเราถนัดซ้าย scroll มันก็อยู่ข้างซ้ายใช่ไหม อันนี้แหละ main hand อยู่ข้างซ้าย ก็คงจะเข้าใจครับ ก็คือ main hand main hand ก็คือมือหลัก มือหลักที่เรา scroll ได้ แต่ off hand ก็คือช่องเนี้ย ช่องนี้คือช่อง off hand ในส่วนของ skeleton หรือว่าส่วนของ monster ก็มี main hand off hand เหมือนกัน ทีนี้ ตรงนี้คือส่วนของ main hand ใช่ไหมครับ เราจะใส่ skeleton ให้ถือกระดาษอยู่ในมือ main hand ซึ่งโดยทั่วไปปกติมันจะเป็นมือขวา แล้วก็ off hand off hand ก็คือโดยปกติจะเป็นมือซ้าย แล้วก็ใส่คุกกี้เข้าไป กดปุ่มปุ๊บ ได้ละ มือขวา มือขวาถือกระดาษ มือซ้ายถือคุกกี้ครับ โอเคใช่ไหมครับเหมือนกับพนักงานเสิร์ฟอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาทั้ง hand item และ armor item มารวมกันเลย ก็ได้ครับ สามารถทำได้เลย ง่ายๆครับ แค่ เราเคยพิมพ์ armor items อะไรมาก่อน เราเคยพิมพ์ armor item อะไรมาก่อนปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปปึ้ง แล้วก็ comma แล้วก็ hand item โอเคครับ ถ้าเกิดมีปัญหาในการพิมพ์อะไรก็ลองใน description เดี๋ยวผมจะลงโค้ดไว้ให้นะครับ command ไอ้นี่เลย รวมทั้ง command ไอ้นี่ด้วย ซึ่งเป็น command อันเก่า ซึ่งใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้กับ Minecraft เวอร์ชันเก่า แต่เวอร์ชันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนของการที่เราจะเซตว่า main hand เป็นมือซ้ายหรือมือขวา อันนี้มันไม่มีความจำเป็นอีกแล้ว เพราะว่ายังไงเราก็เซตอยู่ตรงนี้ได้อยู่แล้ว คือมันก็มี Data Tag อันนึงที่เซตได้ว่าจะให้ main hand อยู่ทางซ้ายนะ แต่ว่าอันนี้เราไม่จำเป็น ในการแต่งตัวให้ monster แบบนี้ครับ ดังนั้นก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ